สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่อ้อคนหมอชิดนะคะ วันนี้พี่อ้อค่ะจะมาแนะนำรถในเส้นทางบ้านแพงเป็นรถ 99 ของเรานะคะ รถเราก็จะผ่านไหนบ้างราคาค่าโดยสารเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราก็ไปถามน้องพนักงานประจำรถกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ
นี่จะทำอะไรไลฟ์สด โฆษณาดีโอ้โฆษณาทุกวันเลยข้องใจไปถามคุณอ้อนะว่า มันออกประกาศไหมเข้าช่องก็ ถ่ายคนก็รอด้วยดูคนก็รอยกของเนี่ย
ค่ะ ด้านในค่ะ CD4 นะคะ
จ้า D4 C4
ค่ะ
โอ้เป็นตั๋วจองเป็นตั๋วจองเหรอคะ
ค่ะแต่ว่า
ตัวค่ะ
มีตัวแทนอยู่
ต้องไปแลกตั๋วแล้วมั้ง
ไม่เขาเขียนให้แล้วพี่
อ๋อ
เขาเขียนใบที่ว่าไปกินข้าวให้อ่ะ ใบขาวๆอ่ะ
แล้ว ตั๋วอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ปลายทางค่ะ ซื้อกับพี่
โอเคค่ะ ขึ้นรถเลยค่ะ
ได้ไหม
จ้ะจ้ะแล้วก็มีใบกระดาษ
ค่ะขึ้นรถเลยค่ะ
ไว้ได้ปะ
เอาไปไว้ไหน
ไปไหนคะ
ตรงกลางนี้โอ้
โอ้ไว้ไหนไว้คน
เอามานี่ค่ะ ค่ะยกเลยค่ะ
ติดแท็กไหมคะ
บี้ลงไหน
วานอน
โอเคตัวที่สองนะคะหลังทหารนะคะ เอาขึ้นรถได้เลยค่ะเอากระเป๋ามาเลยค่ะมา ลงไหนคะ
วานอนวิวาท
โอเคค่ะตั๋วค่ะ ขึ้นเลยค่ะไม่ต้องกลัวหายค่ะไม่มีใครเอาลงแน่นอน กี่ที่คะ
3
ค่ะ ตัวนี้แล้วก็สองที่นี้นะคะค่ะ ตัวนี้แล้วก็สองที่นี้
แม่ว่าแตกมองรู้ว่า
ขึ้นรถได้เลยจ้ะ โคราช เหลือD8 B4 A3
ที่อันนี้มันผ่านบ่ได้บ่คะ
A3 ค่ะ
น้อยเดี๋ยวไปแล้วผู้โดยสารใส่ไม่ได้เลย
นี่ยังอยู่นี่เลยของ หน้ารถก็เต็ม
เออเดี๋ยวขอดูพัสดุหน่อย
ไม่มี อันนี้มีแต่ของผู้โดยสาร
อ๋อ
ถ้านุสุดในอย่างเดียว
ข้างบนเหรอเรือ
อันนั้นของผู้โดยสารเหมือนกันพัสดุไม่มี
ประมาณทุ่ม โอ้ยเป็นบาทไม้ รถออกกี่ทุ่ม รอก่อนเด้อ นี่รถทุ่มใจเย็นๆนั่งรอก่อน เดี๋ยวเขาเข้าป้ายไปจะประกาศเรียกเรา ถ้าเห็นรถผู้ยานเข้าป้ายขึ้นเลยเด้อ
เหลือสองที่
มีตรงไหนวะของ
ฮัลโหลค่ะคุณสายสวรรค์ขึ้นรถที่ไหนคะ
แนะนำสายบ้านแพงเองนึกว่าจะให้บอลไอ้บริกรแนะนำ
ที่รังสิตนะโอเคค่ะเพราะว่ามันปกติต้องขึ้นหมอชิตขึ้นรังสิตนะคะ โอเคค่ะ ชื่ออะไรครับ โอเคครับกับพี่กับน้องชุดดำนะครับขึ้นแล้วขึ้นเลยครับ โอเคครับครบแล้วปะ ครบแล้วปะเดี๋ยวไปแฮก สวัสดีค่ะ ใครจะเดินทางนะคะกรุงเทพบ้านแพงนะคะเที่ยวเวลา
ไม่ต้องตะโกนเพราะว่ามันดังนะ
19 นาฬิกาตรงนะคะรถของเราจะผ่านเส้นทาง เมืองพลบ้านไผ่ขอนแก่นเชียงยืนกระนวนสีธาตุวังสามหมอวาริชภูมิพังโคนวานอนนิวาสคำตะก้า เซกาบึงของหลงดงบางบ้านแพงนะคะ รถโดยสารของเรานะคะค่าตั๋ว580 บาทค่ะในพื้นที่เส้นทางนี้นะคะจะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะคะถ้ำนาคีถ้ำนาคาหาดคำสมบูรณ์ นะคะผู้โดยสารท่านใดนะคะที่สนใจไปเที่ยวถ้ำนาคานะคะสามารถเดินทางกับรถของเราได้ในเส้นทางนี้นะคะจะถึงที่จุดหมายปลายทาง ที่อำเภอบึงโขงหลงนะคะจะมี รถไปบริการได้นะคะติดต่อพนักงานขายตั๋วได้ค่ะ
น่า
โอเคขอบคุณค่ะ
มันต้องอย่างนั้นสิมันต้องอย่างนั้นสิ
แล้วรถเราวิ่งกี่ชั่วโมง
รถโดยสารของเรานะคะจะ
เราจะไปจอดพักรับประทานอาหารที่ไหนอะไร
รถโดยสารของเรานะคะจะจอดรับพักรับประทานอาหารที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ระยะทางในการเดินทางนะคะ830 กิโลเมตรจะใช้เวลาเดินทางประมาณ13 ชั่วโมงโดยประมาณค่ะ โอเคค่ะและสามารถซื้อตั๋วได้นะคะที่ผ่านเซเว่นดีทิเก็ตแล้วก็ หรือจุดจอด หรือว่า สถานีทุกที่ที่เป็นจุดจำหน่ายตั๋วของบขส.ได้นะคะขอบพระคุณค่ะ
เราก็รู้ข้อมูลกับน้องพนักงานแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พี่อ้อด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะ ดูคลิปใหม่ๆของพี่อ้อว่าพี่อ้อจะทำไปรถเส้นทางไหนไปหาข้อมูลรถเส้นทางไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ เพื่อนคุณอยู่หมอชิตค่ะ
ตามนะคะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ออกตกเหนือใต้ ไปได้ทุกที่ พี่อ้อคนนี้ อาสาพาไป ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ เป็นกำลังใจให้พี่อ้อคนหมอชิต